สวัสดีครับเด็กๆ同学们好 Chen 老师你好 ใช่ไหมครับอ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ในวิชา说话课นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรายังอยู่ที่บท第二课นะครับ您的身体好吗 สุขภาพของคุณนะครับสุขภาพของคุณดีไหม อ่ะตอนนี้นะครับ เราจะไปฟู่สีหุยฮว่าเออนะครับ ถ้าเด็กๆเปิดหนังสืออยู่นะครับ มันจะอยู่ในหน้าที่ 12 นะครับ หรือเด็กๆจะดูในวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าทุกประโยคเราซื้อเขียนไว้บนนี้หมดแล้วเนาะอ่ะก่อนที่เราจะไปอ่านกันนะฉันเราซื้อขอถามเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ว่าในบทสนทนานี้ครับเด็กๆ มีคนอยู่กี่คนเอ่ย 2 คนใช่ไหมครับ มีใครเอ่ย เสี่ยวหัวนะครับ เสี่ยวหัวกับเสี่ยวหงนะครับอ่ะเสี่ยวหัวเป็นผู้หญิงผู้ชายเอ่ย เสี่ยวหัว เสี่ยวหัวเป็นเด็กผู้ชายนะครับ และส่วนเสี่ยวหงเป็นเด็กผู้หญิง แล้วเสี่ยวหัว的玩具是什么เสี่ยวหัว的玩具是什么ของเล่นของเสี่ยวหัวคืออะไรครับ เด็กผู้ชาย ของเล่นของเด็กผู้ชายก็เป็นอะไรครับกระต่ายนะครับ ตุ๊กตากระต่ายใช่ไหม ไม่ใช่กระต่ายจริงๆนะครับ แล้วส่วนของเล่นของเสี่ยวหงล่ะครับ เป็นหวาหวะนะครับ หวาหวะคือตุ๊กตาผู้หญิงเห็นไหมครับ น่ารักมากเลย โดยเฉพาะอะไรครับ จุดเด่นของตุ๊กหวาหวะตัวนี้คืออะไรครับ眼睛很大นะครับ คือดวงตาใหญ่มากนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ เด็กๆเป็นเสี่ยวหง แล้วเฉินเหล่าซือเป็นเสี่ยวหัวนะครับ เพราะฉะนั้นเฉินเหล่าซือจะเริ่มเป็นคนพูดก่อนนะครับอ่ะเฉินเหล่าซือเริ่มแล้วนะ你有什么玩具你的娃娃漂亮不漂亮这是我的小兔，我的小兔可爱吗โอเคครับ ทีนี้เด็กๆจะกลายเป็นเสี่ยวหัว แล้วเฉินเหล่าซือจะกลายเป็นเสี่ยวหงนะครับอ่ะเรามาสลับกันนะ โอเค ต่อไปนะครับ เด็กๆเริ่มถามเฉินเหล่าซือก่อน一二三我有一个娃娃。我的娃娃眼睛很大，很漂亮。你的小兔很可爱。โอเค ทีนี้นะครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะครับ อาจจะไม่ได้แบ่งอ่านแล้วนะ จะพร้อมๆกันนะครับอ่ะ一二三开始。你有什么玩具？我有一个娃娃。你的娃娃漂亮不漂亮？我的娃娃眼睛很大，很漂亮。这是我的小兔。我的小兔可爱吗？你的小兔很可爱。โอเคนะครับอ่ะเราฟูสีไปแล้ว ทีนี้เด็กๆครับเฉินเหล่าซือจะให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือไปที่หน้า 15 นะครับอ่ะเปิดหนังสือไปที่หน้า 15อ่ะเห็นหัวข้อนี้ไหมครับ把下面的句子改成问句นะครับ ก็คืออ่ะให้นำประโยคต่อไปนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะครับอ่ะตอนนี้เด็กๆครับหยิบดินสอ ยางลบไม้บรรทัดนะครับ ตีเส้นแบบนี้เลยเห็นไหมครับโจทย์อยู่ตรงนี้นะครับโจทย์ข้อ 1 เด็กๆตีเส้นไปเลยครับยาวๆให้สุดเลยนะครับ แล้วก็โจทย์ข้อที่ 2 ตีเส้นยาวๆไปเลย ข้อที่ 3 ตีเส้นยาวๆไปเลยนะครับ ให้เด็กๆเขียนเขียนจากคำตอบตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นคำถามข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาเขียนพร้อมกันตอนนี้เด็กๆ ใครที่ยังไม่เสร็จนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อน ใช้ดินสอตีเส้นให้สุดก่อนนะครับ โอเคไหม ส่วนคนที่เสร็จแล้วพร้อมที่จะไปต่อแล้วเนี่ย ก็กดเล่นแล้วก็ไปต่อข้างหน้าพร้อมเฉลาซื้อเลยนะครับ โอเค มาดูที่ตัวอย่างก่อนเลยนะครับ อ่ะ พร้อมกันนะ今天的天气很好นะครับอ่ะเห็นสีเขียวตรงนี้ไหม很อ่ะ很แปลว่ามาก ตามด้วยอะไรครับคำขยายนะครับอ่ะคำขยาย很ตามด้วยคำขยายนะครับ很好แสดงว่าคำขยายคือคำว่า 好ใช่ไหมครับอ่ะเขาให้ตรงนี้มา แล้วให้เด็กๆเนี่ยเปลี่ยนกายเชิงนะครับ เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามอ่ะประโยคคำถามนะครับ พร้อมกัน今天的天气好不好นะครับ今天的天气好不好สังเกตไหมครับว่า คำถามนะครับ จะเปลี่ยนจากอะไรครับเหินห่าวเป็นห่าวปู้ห่าว วิธีเปลี่ยนนะครับก็คือคำขยายตามด้วยปู้แล้วก็ตามด้วยคำขยายข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เช่นห่าวปู้ห่าวใช่ไหมครับ อ่ะ แสดงว่าคำขยายตรงนี้คือคำว่าห่าวที่แปลว่าดีนะครับ อ่ะตรงนี้มันมีในโจทย์อยู่แล้วนะ เราซื้อก็จะไปต่อเลยนะครับ อ่ะไปที่ข้อ1แล้ว อ่ะ อ่านโจทย์พร้อมเฉินเราซื้อนะครับ小明的功课很好小明的功课很好ทำไมครับการบ้านของเสี่ยวหมิงดีมากเหินตามด้วยอะไรนะเหินตามด้วยคำขยายคำขยายในที่นี้คือคำว่าห่าวนะครับอ่ะเฉินเหล่าซือจะให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามว่าอย่างไรนะครับ จากเหินห่าวเปลี่ยนเป็นคำว่า ห่าวปู้ห่าวใช่ไหมครับอ่ะพร้อมกัน小明的功课好不好ใช่ไหมครับอ่ะเติมปู้นะครับอ่ะคำขยายตามด้วยปู้แล้วก็ตามด้วยคำขยายนะครับ สังเกตไหมเด็กๆว่าข้างหน้านะครับเขาถามเสี่ยวหมิงตะกงเคอเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นเสี่ยวหมิงตะกงเคอนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับข้างหน้าเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่คำข้างหลังนะครับจากคำตอบเปลี่ยนเป็นคำถาม อ่ะ แล้วเด็กๆครับเชิญเราจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ประโยคคำถามเนี่ยนอกจากคำว่าห่าวผู้ห่าว มันมีความหมายกับคำไหนที่คล้ายๆกันอีกที่เป็นคำถามเหมือนกันนะครับห่าวอะไร ห่าวมาใช่ไหมครับห่าวมาก็ได้เหมือนกันนะเพราะแปลว่าการบ้านของเสี่ยวหมิงดีไหมใช่ไหมครับอ่ะก็เป็นคำถามเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ครับเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยเขียนประโยคตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าในคำสั่งตัวอย่างเนี่ยเขาให้มาเป็นห่าวปู้ห่าวแบบนี้ประโยคแบบนี้นะครับอ่ะเด็กๆลอกคำว่าเสี่ยวหมิงเต๋อ功课好不好ลงไปในข้อ1ครับข้างหน้าข้างหลังข้อ1นะครับอ่ะ ลอกไปเลยนะครับ อย่าลอกอย่างเดียวนะทำความเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงเป็นห่าวปู้ห่าวเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าตรงนี้ครับเป็นประโยคคำถามนะครับเราจะต้องเอาคำขยายขึ้นต้นใช่ไหมครับแล้วตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยายเช่นคำว่าเหินห่าวก็กลายเป็นห่าวปู้ห่าวนะครับก็คือข้อนี้ คนที่ยังไม่เสร็จนะครับกดหยุดวิดีโอไว้นะครับเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเฉินเหล่าซือนะครับจะไปที่ข้อ2แล้วนะครับอ่ะ เฉินเหล่าซือขอตัวไปที่ข้อ2ก่อนนะ โอเค อยู่ที่ข้อ 2 แล้วนะครับ อ่ะ พร้อมกันเด็กๆครับ我们的教室很大。我们的教室很大。ห้องเรียนของพวกเรานะครับ ใหญ่มากนะครับเหินตามด้วยอะไรนะจำได้ไหมเหินตามด้วยคำขยาย เพราะฉะนั้นคำขยายในข้อนี้คือคำว่าต้านั่นเองนะครับอ่ะเฉินเหล่าซือจะให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งว่าจะแต่งเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามอย่างไรนะครับอ่ะเฉินเหล่าซือจะให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งข้างหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างหลังก็คือคำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยาย ได้หรือยังครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันสิครับว่าคำตอบจะตรงกับเฉินเหล่าซือหรือเปล่าอ่ะ พร้อมกัน你们的教室大不大？你们的教室大不大นะครับ อ้าวในเฉินเหล่าซือบอกว่าข้างหน้าเหมือนเดิมไงทำไมเปลี่ยนเป็นหนีเมินเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอบบัวเมินก็ต้องถามหนีเมินจำได้หรือเปล่า ถามบัวถามหนีเมินตอบบัวเมินตอบบัวเมินถามหนีเมินอย่าสับสนนะเพราะฉะนั้นนะครับข้างหน้ามันก็เลยเวลาถามนะครับ ก็เลยถามเป็นหนีเมิน的教室ตอบบัวเมิน的教室โอเคไหมครับ แล้วคำข้างหลังเนี่ยก็ค่อยมาเปลี่ยนจากเหินต้ากลายเป็นต้าปูต้าใช่ไหมครับคำขยายตามด้วยปู้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำขยายอ่ะต้าปูต้าหรือเปลี่ยนเป็นอะไรได้อีกครับ你们的教室大เลยครับ大吗นะครับห้องเรียนของคุณใหญ่ไหมโอเคได้สองแบบเลยนะอ่ะให้เวลาเด็กๆจดแป๊บนึงโอเคครับอ่ะคนที่ยังไม่เสร็จหยุดวิดีโอไว้นะครับสำหรับข้อนี้ ส่วนคนที่เสร็จแล้วเราไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับข้อที่ 3 นะครับ อ่ะพร้อมกัน小红的小猫很可爱小红的小猫很可爱小猫คืออะไรครับเมียวเมียว小猫คือ แมวน้อยนะครับลูกแมวอ่ะลูกแมวของใครครับเสี่ยวหง ของเสี่ยวหงนั่นเอง ลูกแมวของเสี่ยวหงทำไมครับ很可爱很可爱นะครับอ่ะ很ตามด้วยอะไรครับ很ตามด้วยคำขยายคำขยายในข้อนี้คือคำว่า可爱ใช่ไหมครับอ่ะคำขยายในข้อนี้คือคำว่า可爱น่ารักเป็นยังไงน่ารักมากโอเคไหมครับอ่ะ ให้เวลาคิดนิดนึงข้างหน้าเหมือนเดิมแต่ข้างหลังเปลี่ยน จากเหินเขออ้ายกลายเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกลายเป็นอะไรดีนะ จากเหินเขออ้ายกลายเป็นอะไรดีนะ อ่ะข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ小红的小猫แล้วก็ตอบ小红的小猫แล้วก็เปลี่ยนจากเหินเขออ้ายกลายเป็น可爱不可爱นะครับ ก็คือคำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยายนะครับอ่ะ可爱不可爱สำคัญสุดๆเลยคือเด็กๆห้ามลืมเวิร์นเฮาตรงนี้นะครับคือประโยคคำถาม ห้ามลืมเด็ดขาดนะเพราะว่าเราเปลี่ยนจากประโยคคำตอบบอกเล่าตรงนี้ครับเป็นประโยคคำถาม อ่ะ ลอกไปนะครับระหว่างนี้เฉินเราซื้อจะอธิบายไปด้วยนะจากเสี่ยวหง的小猫可爱不可爱เราสามารถพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่าอะไรครับ小红的小猫可爱吗ใช่ไหมครับอ่ะ小红的小猫可爱吗น่ารักไหมนะครับแมวของเสี่ยวหงน่ารักไหม อ่ะเสร็จยังครับ ถ้าเสร็จแล้วไปพร้อมกับเฉินเราซื้อที่ข้อ4เลยนะครับ คนที่ยังไม่เสร็จหยุดวิดีโอก่อนเองนะ อ่ะข้อ4ไปที่หน้า16นะครับเด็กๆใช้ดินสอตีเส้นออกมายาวๆพ้นๆให้เขียนคำตอบได้นะครับให้เวลาตีเส้นแป๊บนึงตีเส้นออกมายาวๆเลยนะครับเวลาเขียนจะได้เขียนพอ อ่ะ อ่านโจทย์ข้อ 4 พร้อมเฉลยอ่านโจทย์ข้อ 4 พร้อมกันนะครับอ่ะ他的书包很漂亮他的书包很漂亮ใช่ไหมครับ书包ทำไมครับ กระเป๋านักเรียน กระเป๋าใส่หนังสือของเขาเป็นยังไงครับ很漂亮สวยงามมาก很ตามด้วยอะไร很ตามด้วยคำขยาย很漂亮เพราะฉะนั้น漂亮เป็นคำขยายของข้อนี้นั่นเองนะครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามยังไงเอ่ยเด็กๆ ลองคิดดูซิ他的书包ก็ยังเป็น他的书包เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วเปลี่ยนจาก很漂亮กลายเป็น漂亮不漂亮ใช่ไหมครับ漂亮不漂亮เพราะว่าอะไรครับคำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยายคือประโยคคำถามในรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ะ他的书包漂亮不漂亮นะครับ กระเป๋าของเขาเนี่ยสวยหรือไม่สวย ก็เป็นคำถามใช่ไหมครับ หรือเราจะถามว่า他的书包漂亮吗他的书包漂亮吗ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือกระเป๋าของเขาสวยไหมนะครับอ่ะก็เป็นประโยคคำถามในอีกรูปแบบหนึ่ง เขียนลงไปนะครับ ในข้อนี้ที่เปลี่ยนประโยคคำถามตรงนี้ครับ เปลี่ยนเขียนลงไป เขียนแค่ตัวหนังสือตรงนี้นะ ไม่ต้องมาวงกลมตามเฉินเราซื้อนะ เขียนแค่ตัวหนังสืออักษรจีนตรงนี้พอนะครับ แล้วที่สำคัญเฉินเราซื้อบอกอย่าลืมเว่นเฮ้าตรงนี้นะครับ ประโยคคำถามอย่าลืมนะ เพราะตอนนี้เรากำลัง สร้างประโยคคำถามอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามห้ามลืมเด็ดขาดประโยค สัญลักษณ์ของประโยคคำถาม โอเคนะครับสำหรับคนที่เสร็จแล้วเราไปพร้อมกันเลย คนที่ยังไม่เสร็จหยุดแป๊บหนึ่งนะครับไปเขียนต่อนะ โอเคไหม เพราะว่าข้อดีของวิดีโอก็คือทำไมครับ ไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ หรือตรงนี้เข้าใจแล้วจะเลื่อนไปข้างหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะ สำหรับตรงนี้เราซื้อขอตัวไปที่ข้อต่อไปเลยนะครับ คือข้อ 5 อ่านโจทย์พร้อมเฉินเราซื้อหน่อยครับ一二三公园的花很美丽公园的花很美丽ทำไมครับ ดอกไม้ทำไมเอ่ย ดอกไม้ในสวนสาธารณะนะครับดอกไม้ของสวนสาธารณะ很美丽สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก很ตามด้วยอะไรนะ很ตามด้วยคำขยาย เพราะฉะนั้นคำขยายในข้อนี้คือคำว่า美丽ใช่ไหมครับคำขยายในข้อนี้คือคำว่า美丽ลองคิดดูซิว่าจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามอย่างไรครับ 公园的花เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่คำว่า很美丽กลายเป็นอะไรคำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยาย คำขยายในข้อนี้คือคำว่า美丽เพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนเป็น公园的花美丽不美丽ใช่ไหมครับ公园的花美丽不美丽ดอกไม้ในสวนสาธารณะนะครับ สวยหรือไม่สวยใช่ไหมครับคำขยายตามด้วยปู้ตามด้วยคำขยายนะครับ美丽不美丽美丽不美丽หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ว่าอย่างไรครับ公园的花美丽吗ใช่ไหมครับ公园的花美丽吗ดอกไม้ของสวนสาธารณะสวยไหมก็ได้เหมือนกันนะครับให้เวลาลอกแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราไปที่ข้อ 6 กันเลยข้อ 6 โจทย์ว่าอย่างไรนะครับ อ่านให้เฉินเราซื้อฟังหน่อย叔叔的工作很忙叔叔的工作很忙ทำไมครับ工作คืองาน งานของคุณลุง เป็นยังไงเอ่ยของคุณอาคุณลุงนะครับ เป็นยังไงครับ 很忙 ยุ่งมากนะครับ很ตามด้วยคำขยายคำขยายในข้อนี้นะครับคือคำว่าหมางเพราะฉะนั้นหมางเป็นคำขยายของข้อนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามยังไงครับเด็กๆไหนลองคิดดู อ่ะ叔叔的工作เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่ะ叔叔的工作เหมือนเดิมอันนี้เราซื้อใบให้นิดนึงนะแล้วเด็กลองคิดตามเฉลยซื้อนะ叔叔的工作เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่คำว่าเหินหมางกลายเป็น อะไรเอ่ยหมางเป็นคำขยาย คำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยาย เพราะฉะนั้น <coughs> ข้อนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น叔叔的工作忙不忙นะครับ叔叔的工作忙不忙การบ้านของคุณลุงนะครับ ไม่ใช่การบ้านสิงานของคุณลุงนะครับ ยุ่งหรือไม่ยุ่งใช่ไหมครับยุ่งเป็นคำขยายตามด้วยปู้และตามด้วยคำขยายใช่ไหมครับหมางปู้หมาง หรือเราจะถามเป็นประโยคได้ว่า叔叔的工作忙吗叔叔的工作忙吗ก็ได้เหมือนกันนะ เขียนลงไปเลยนะครับ สำคัญที่สุดเลยเด็กๆห้ามลืมประโยค ประโยคสัญลักษณ์ข้างหลังนะครับถ้าเป็นคำถามก็ต้องมีเว่นเฮ้าตรงนี้ นะครับประโยคคำถามตรงนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นคำถามอย่าลืมเด็ดขาดนะถ้าลืมคือผิดทันทีนะถึงจะเขียนทุกอย่างมาถูกนะ ครับ ให้เวลาเขียนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วเราก็จะไปอยู่ที่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับคือข้อที่7ของวันนี้นะครับไปดูที่ข้อที่7เลย พร้อมกัน他的身体很好他的身体很好นะครับสุขภาพร่างกายของใครครับของเขา很好ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเหินตามด้วยคำขยายนะครับคำขยายคือคำว่า how นั่นเองนะครับเหินห่าว เพราะฉะนั้นครับ เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามได้ว่าอย่างไรเอ่ย ถาม他的身体นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นต้นด้วย他的身体เหมือนเขาเลย ขึ้นต้นด้วย他的身体เหมือนเขาเลย เปลี่ยนแค่จากเหินห่าวกลายเป็น เปลี่ยนแค่เหินห่าวกลายเป็นห่าวอะไร ห่าวปู้ห่าวใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าคำขยายตามด้วยปู้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำขยาย คำขยายในข้อนี้คือคำว่าห่าวนั่นเองนะครับห่าวปู้ห่าว นะครับ โอเค เด็กๆครับ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่า他的身体好吗他的身体好吗ก็ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ โอเคครับ เด็กๆ เดี๋ยวเรามา อ่านนะครับ ในส่วนที่เราเขียนไปนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 7 ข้อนะครับก็จะมีคนอยู่ 2 คนใช่ไหม A B A B A B ก็คือการคนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดที่เราทำไปตะกี้นะครับ คนที่เขาเริ่มก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ตอบใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เราเติมคนที่ถามลงไปนะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนถามก่อนแล้วค่อยตอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราซื้อก็เลยเป็นถามตอบถามตอบปกตินะครับ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันนะครับ ในข้อ 1 ก่อนนะ小明的功课好不好？小明的功课很好。你们的教室大不大？我们的教室很大。小红的小猫可爱不可爱？小红的小猫很可爱。他的书包漂亮不漂亮？他的书包很漂亮。公园的花美丽不美丽？公园的花很美丽。叔叔的工作忙不忙？叔叔的工作很忙。他的身体好不好？
他的身体很好 อ่ะเด็กครับ ในแบบฝึกหัดตะกี้นะครับ ที่เขาให้มาคือ A หรือ B ที่เขาให้มาคือ A หรือ B ครับ ถูกต้องแล้วเขาให้ B มานะครับ แล้วให้เราเติม A ใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้น A ในทุกประโยคนะครับ คือคำตอบในแบบฝึกหัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทบทวนกันดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นในคาบเรียนนี้ของเฉินเหล่าซือนะครับ ก็下课了นะครับอ่ะจบแล้วนะครับ จบเพียงเท่านี้เนาะก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ พูดคำว่าอะไร再见ใช่ไหมครับเฉินเหล่าซือ再见อ่ะ同学们再见ครับบ๊ายบายครับ。